ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เขาไม่ทำอะไรเลยเหรอคนนั้นอะ
ตามนั้นค่ะคุณผู้ชม
อ้าวแม่ไม่ใหญ่อะไม่ใหญ่เลย
โอ้ย ดูเรียบร้อยจัง
เอาก็ปล่อยคุณใหญ่ไปก่อนดูคุยแซ่บShow อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
อนุโมทนาบุญค่ะ
สาธุ
ไปดูกันแล้ว ไปไปลาบินไปดูสิ
กลับมาแล้วค่ะแซ่บจริงยั่วจริงค่ะบอกไว้เลยว่าถ้าใครกำลังหาก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปนะต้องมีติดไว้ทุกบ้านเลยฟังทางนี้ค่ะเพราะว่าเจ้านี้เขาอร่อยกลมกล่อมและที่สำคัญเขาจะมาเคลียร์ข่าวด้วยนะที่บอกว่าก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูปเลอรสทานแล้วท้องเสียวันนี้จะมายืนยันนะคะว่าสามารถทานได้ปกติคุณคะขอต้อนรับนะคะคุณนิกคุณนิกใช่ไหม
ธีรพันธ์
คุณนิกธีรพันธ์เจ้าของก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปเลอรสค่ะแล้วก็คุณมินนะคะ
ใช่ครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค
ครับ สวัสดี
ะ
่ะ
ครับ
นะตะกุกตะกักเรื่องชื่อหน่อยพอมเตอร์มันไกลปีนี้ตาก็แก่มากแล้ว
โอ้โห ตายแล้วคุณอย่าฟ้องอายุอย่าง
แล้วตอนนี้
ครับ
นั้นสิ
นะชีวิตไม่โฟกัสอะไรเลยเพราะกลิ่นหอมมาก
จริงหอมจริงๆ
ครับ
แต่ว่าเคลียร์ข่าวก่อนตอนนี้ที่บอกว่ามีกระแสข่าวมาได้ยังไงคะเคลียร์เลยค่ะ
อ่า
คือ
ทำไมอ่ะ
อ่า ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าล็อตที่มีปัญหาของเรานะครับ เป็นล็อตวันที่หนึ่งเส้นเล็กนะครับล็อตวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ
เส้นอื่นทานได้ปกติครับผม
อ๋
อ่า
ครับ ใช่ครับผมครับ
อค่ะ
เอาจริงๆแล้วเนี่ยสินค้าที่มีคุณภาพจริงๆเนี่ยอย่างเลอรสเนี่ยของ
อืม
ครับ
คุณนิกเนี่ยเขาขายมาเป็นหนึ่งร้อยล้านกว่าซองแล้ว
ใช
เราก็
ใช่
่
ได้ยินชื่ออยู่นะชื่อ
ครับ
ใช่
ดังอยู่นะ
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางทางทางโรงงานเนี่ยของคุณนิกเนี่ยเขามีการตรวจสอบอยู่แล้วเป็นประจำนะคะกับสถาบันตรวจสอบของที่ไหนนะ
ครับ ครับ
เอ มาร์ค ใช่ไหมคะ
เอมาร์คครับใช่ครับผมครับ
ของเอมาร์คคือโรงงานของคุณนิกเขาตรวจสอบของเขาอยู่แล้วแล้ว
ค่ะ
ครับ
เขาผ่านทุกล็อตอยู่แล้วแต่มันก็จะมีว่าหลายๆหน่วยงานที่ก็เข้ามาตรวจสอบตามปกติ
อืม ค่ะ
ครับ
ซึ่งบังเอิญว่าหนึ่งกุมภาใช่ไหมคุณนิกที่เขาเจอเชื้อตัวหนึ่งชื่อว่าอะไรนะคุณนิก
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่า Bacillus cereus ครับ
ซึ่งไอเชื้อตัวนี้เอาจริงๆไหมมันโดนความร้อนปุ๊บมันก็ตายแต่เมื่อถ้าสมมุติมีการตรวจสอบแล้วเจอปั๊บล็อตนั้นจะถูกเก็บ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ไว้ไปกำจัดแล้วไม่เอามาขายอีก
ถูกครับ
บอกตอนนี้เก็บหมดแล้วไม่
ใช่ครับ เก็บ
เก็บหมด
ต้องกังวล
มาครับใช่
แล้ว
นะคุณผู้ชมเก็บหมดแล้วนะ
ครับตอนนี้ยังอายัด
ใช่ใช่
อ่า ทางอย.อายัดไว้ก็มีครับอยู่ที่
ค่ะ
ค่ะ
โรงงานครับตอนนี้ครับ แล้วก็ที่หลุดออกไปคือ สองพันสองร้อย ห่อเนี่ย เราเรียกเก็บคืนมาหมดแล้วครับ
โอเค
แต่อาจจะยังไม่ครบครับ เหลือ เหลือหลงเหลืออีกนิดหน่อยครับ บางทีเขาอาจจะทานไปแล้ว
ค่ะ
แต่ก็ไม่มีผลนะครับ เพราะว่าพอโดนความร้อนเนี่ยครับ
อือฮึ
เชื้อเขาก็ไม่ คือไม่ ไม่มี อ่า อันตรายแน่นอนครับผมครับ
คุณนิก
ค่ะ
ครับผม
ยืนยันหน่อยสิเพราะว่าคนรู้อยู่แล้วว่าเลอรสอร่อยบางทีจะคว้า
ใช่ครับ
อืม
ไปจับแล้วกังวลจังเลยมันจะยังไงยืนยันหน่อยว่าโอเคของเราปลอดภัยแน่นอน
อ่า สินค้าของเลอรสนะครับ ตอนนี้นะครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ เพราะเราครับส่งตรวจตลอดนะครับ เพื่อความมั่นใจของลูกค้านะครับ และมั่นใจของตัวบริษัทเองนะครับ ก็คืออยากจะฝากของเรานะครับ
ค่ะ
ของเราอร่อยจริงครับ ถ้าไม่อร่อยครับ เลอรสไม่ปล่อยออกมาแน่นอนนะครับผมครับ
ใช่กี่ซองแล้ว
อืม
อ่าฮะ
นะคะคุณนิกตอนนี้
นะครับ
กี่
ร้อยเลย
หนึ่งร้อยล้านซองแล้วครับผมครับ
สุดยอดคุณ แล้วของคุณมีหลายเส้นด้วยดิฉันชอบ
ใช่
ใช่
มาก
ใช่ใช่
ครับ
มีเส้นอะไรบ้าง
มีเส้นอะไรบ้าง
อ่ะมีเส้นอะไรบ้างนะ
เส้น เส้นเล็ก เส้นหมี่เส้นบะหมี่
ทำไปด้วยเลยได้ไหม
แล้วก็วุ้น
ได้แม่
เออเออเออ
เส้นแบนครับผมครับ
ใช่แล้ววิธีวิธีการทำนะจะบอกเลยนะว่า
เออ หอม
บางคนเนี่ยนึกถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่อยู่ในบ้านใช่ป่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือบางคนเรียกก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปอย่าไปเรียกว่ากึ่งสำเร็จรูปเลย
ค่ะ
เรียกว่าเหมือนกินจากในร้านเลยดีกว่า
จริงแล้วคุณนิกก็เคย
เออ
ใช่ครับ
ใช่
เปิดเป็นร้านมาก่อนอยู่แล้วด้วยใช่
ใช่ครับถูกต้อง
ใช
ไหมคะ
ครับเมื่อก่อนค่รับร้านเราอยู่ที่จรัญสิบสามนะครับก็พอโควิดสิบเก้าเข้ามาครับ
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลไม่ให้ ไม่ให้นั่งประกาศไม่ให้นั่งกินที่ร้านนะครับ เราก็ต้องหาวิธีว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงอ่ะให้
ค่ะ
ให้เอ้ยไหนๆคนก็มานั่งกินที่ร้านไม่ได้ไม่ได้แล้วเนี่ย
อืม
อืม
คือเราก็คิดว่าเอาไปเสิร์ฟไปถึงบ้านเลยแล้วกัน
อ๋อก็เลยแพ็
ค่ะ
อ่าใช่ครับ
คใส่ถุงมาให้เลย
ใช่
ถูกต้อง
ก๋วยเตี๋ยว
เนี่ย
ครับ
เรือ
แล้วในถุงหนึ่งซองก็จะมีอยู่ทั้งหมดห้าชิ้นนะคะก็คือ
ค่ะ
ครับผม
มีเส้นแล้วแต่ว่าคุณจะเลือกเส้นอะไร
ค่ะ
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็จะมีตัวนี้เป็นกะทิผง
กะทิผงใช่ครับ
นะคะแล้วก็เป็น
อ่าน้ำซอสเครื่องปรุงใช่ครับ
น้ำซอสเครื่องปรุง นี่แล้วก็อันนี้นะคะก็คือผงพริกนั่นแหละ
ใช่ครับผม
นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คืออันนี้กระเทียมเจียวคือจะบอกว่ามีแค่หม้อกระเตา
ใช่
อ่า
อยู่ที่บ้านพอแล้ว
ครับ
แล้ว
จบ
เรียบร้อยเลยง่ายๆ
ก็ตั้งน้ำเดือด
ตั้งน้ำ
เลย
ใช่
เดือดเสร็จปุ๊บเราทำไงต่อคะ
ถูกต้องครับ
เริ่มแรกเลยนะคะน้ำก็จะใส่แล้วแต่น้ำน้อยน้ำมาก
อ่าใช่ครับนี่กะทิใช่ครับ
นะ กะทิ
ใช่กะทิ
ใส่กะทิก่อน
นี่
กะทิผงได้เลยครับ
หรืออะไรหรืออะไรก่อนก็ได้
ใช่ครับ
อันนี้ก่อนมันจะทำให้นัว
อ่
อ่ะกะทิ
ถูกต้อง
อ่
ก่อนนะ
า
ครับ
คุณผู้ชมกะทิก่อน
า ใช
คุณนิกเส้น
่
ครับ
อะไรขายดีตอนนี้เซบอกเส้นเล็กขายดีมาก
เส้นเล็กเส้นเล็กเป็นเส้นที่ขายดีที่สุดของ
อ่
ค่ะ
เราเลยครับ
า
ใช่แล้วก็ตัวนี้เนาะ
ครับเพราะเส้นเล็กของเราจะเหนียวนุ่มฮะ
อ่ะหลังจากกะทิแล้วใส่
ครับผม
นี่น้ำซอสเครื่อง
น้ำซอสเครื่องเทศครับ
อ่าน้ำ
เทศ
ผมครับ
ซอสเครื่องเท
ซอสเครื่องเทศ
ศอ่าทำนี้
คือจะบอกว่าจริงๆนะคะอิสลามนะคะหรือคนทานมังสวิรัติไม่ทานเนื้อสัตว์ก็ทานได้นะก็ไม่ต้องใส่เนื้อสัตว์
ทานได้
อ่
ลงไปเพราะ
ใช่ครับ
า
ในนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรืออ้าวทำไมไม่มีเลือดล่ะคุณนิก
อ่ะไม่ไม่มีครับเราใส่
เพราะอะไรล่ะ
เราใส่กะทิเพื่อความเข้มข้นครับผมผง
นี่แน
อ๋อแล้วถ้า
กะทิฮะ
่
เกิดอยู่บ้านนะ
ครับผม
<coughs> อุ้ยอยากกินขึ้นมาแหละ
ใช่ นี่อันนี้เผ็ดมากเผ็ดน้อยใส่ตามที่ชอบนะ
<laughs> ใช่ครับ
อ่าใส่หมดเลยค่ะ
อ่าใส่
ใส่หมดเลย
แต่ว่า
หมดเลยเนาะแม่กิน
ค่ะอ่าหมดเลยค่ะ
อืม
เผ็ดใช่ไหม
กินได้ค่ะกินได้
เล
อันนี้รสจัดเลยไหมครับ
ชอบ
ิศอ่า
เนี่ยครับ
เนี่ยแล้วอยากใส่อะไรนะลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อจะเป็น
ได้
ใช่
ไก่จะเป็นเลือดจะเป็นผักอะไรนะ
เลยครับ
ใช่แม่เอาอะไรมั่งแม่เอาอะไรแม่เอาอะไร
ก็มาเพิ่มเอาเอง แม่เอาแหละ
ตับตับตับ
จ้ะ
ไม่เออไปขอเป็นคนเอาได้ไหมหม้อเนี้ย
เออเออ
ได้
ได้
เอาไป
เลยครับ
ใส่เนื้อไปด้วยใส่เนื้อ
แม่แม่
โอเค
ไปด้วย
นี่เหรอแม่
เลยครับ
เอาเนื้อเอาเนื้อเอาเนื้อเนื้อ
เอาเนื้อนะแม่นะอ่า
ทำไมเป๊ก
เนื้อเนื้อ
แม่เนื้อ
จองก่อน
ครับ
อ่าแม่ลูกชิ้น
แล้วล่ะ
ใช่
เอาไหมแม่
เอาลูกชิ้นด้วย
ลูกชิ้นเอากี่ลูกคะแม่
ครับ
เป็นคนเอาเก่งเอาทุกอย่าง
เอาคนเอาเก่งแม่
อ่
เออดีครบ
อ่
า
ถ้วน
าอย่างนี้
นะ
นะเอาจริงๆแล้วนะคือจะบอกว่าไม่ต้องทำอะไรเยอะไม่ต้อง
ค่ะ
ครับ
ทำเยอะนะเพราะก็เอาแค่คลุกคลิกเนี่ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวสุกแล้ว
ค่ะ อ่า
เห็นไหมพอสุกเสร็จปุ๊บแม่เอาผักอะไรบ้าง
เออผักบุ้งผักบุ้งค่ะ
ผักบุ้งสิผักบุ้ง
ผักบุ้งผักบุ้งแม่ใส่ผักบุ้งใช่ไหมถั่วงอกแม่เอาไหม
ผักบุ้ง ค่ะ ถั่วงอกไม่เอาค่ะ
แม่แม่ถั่วงอกนะโอเค
ใช่ไม่เอาถั่วงอกค่ะเอาผักบุ้ง
นี่
อืมหอ
ค่ะ
ผัก
มมากคุณผู้ชมหอม
หอมไหม
กลิ่นดีมาก
เลย
หอม
แม่แม่ต้องชิมหนูพูดเลย
นี่แล้วหลังๆนะเวลาเลื่อนโซเชียลไปนะเห็นคนแบบต้มกินนั่งกินโชว์เยอะมาก
เออ
ครับใช่
เลยอ่ะ
ใช่
ครับ
อ๋อ
แล้วจะบอกว่าที่เด็ดสุดคือเส้นเล็ก คือจะเหนียวนุ่ม
เส้นเล็ก โอ้เหรอ
แทบจะละลายในปากแม่
รีบๆใส่ลงไปสิ
หนูบอกก่อนว่ามันแซ่บ
ไม่ไม่ต้องนานนะครับแป๊บเดียวนะครับ
ใช่
อ๋อ
ไม่ต้อง
เส้นของ
ต้มแป๊บเดียว
นาน
เราใส่แป๊บเดียวนะครับ
ค่ะ
ใช่
สุกเลยครับผม
ใช
อ๋อไม่ต้องเอา
ครับ
อ๋อไม่
่
ไปแช่น้ำ
ต้องต้มนาน
ไม่
อะไรก่อน
ใช่ครับ
ต้องไม่ต้องไม่ต้องเพราะ
เลยเนาะ
โอ้สะดวกมาแล้ว
ว่าอัน
นับหนึ่งถึงสิบก็พอ
เพราะว่าอันนี้เอาจริงๆแล้วสามแม่นับไปนะ
หนึ่ง สี่ห้า
หกเจ็ด
<laughs> นับเร็วไปไหน
เจ็ดแปด
แปด
คุณนิ
เก้า
ได้เลยครับ
กเห็นแบบดาราอะไรเขาออกมาแบบอุ๊ยแบบกินกันเยอะมากเลยของคุณนิก
อืม
ใช่ครับ
อะ
เออ
ของผมครับผมก็จะมี
ใช่ไหม
ใช่
พี่ชาคริตนะครับเป็นพรีเซนเตอร์ของเรานะครับ
นี
ค่ะ
ผมครับนะครับ
่พี่ชาคริตแบบว่าสาย
ใช่
ใช่
ชิมอยู่แล้วว่า
ใช่ครับคือถ้าพี่ชาคริตก็ขอขอชิมก่อนนะครับว่าถ้าอร่อยเขาถึงจะรับเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่
อ๋
ถ้าไม่อร่อยเขาแกก็ไม่
ค่ะ
อ
รับเลยฮะ
ค่ะ
ใช
ค่ะแล้ว
ครับผม
่
ราคายังไงละตอนนี้คุณขา
แม่มันสุกแล้วนะเนี่ยเอาสิ
สุกแล
สุกแล้ว
เอา
้ว
จริงๆปิดได้เลยฮะ
นะเนี่ยเอา
สุกแล้วสุกแล้ว
เออ
ครับผม
ราคายังไงคุณนิกตอนนี้ระหว่างแม่เป๊กกี้ชิม
ราคาห่อละสามสิบห้าบาทนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะคุณนิก
ผมครับ ได้ครับ
ห่อละสามสิบห้าบาทสามห่อร้อยใช่ไหม
อ่าห่อละสามสิบห้าสามห่อร้อยครับตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับสิบห่อนะครับสามร้อยสามสิบสามบาทส่งฟรีครับผมครับ
อ๋อ ค่ะเลิศไหม ได
คุณผู้
นี
้
ครับ
ชมอ่ะ
่
ผม
อุ้ยดูสิ
ดูหน้าตาก่อน
โอ้ย
ดูหน้าตาก่อน
นะ
นี่ดูดีมาก หอมมากอ่ะ
แม่ระวังร้อนนิดนึง
ซดน้ำก่อนเลย
ใช
ต้องชิม่น้ำก่อน
แม่จะว่าไง
ตื่นเต้นนะเนี่ย
เป็กกี้ชิมเอาเป็นกล้องมุมสูงได้นะเพราะเป็กกี้ใส่ชุดเซ็กซี่มากวันนี้
ได้ไหมฮะ
อ่ะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะว่าปกติเป็นไงแม่
ว้าย อร่อยเข้มข้น
เลิศนะ
เข้มข้นอร่อย
อืม
ครับ
เลย
และจะบอกว่าคุณนิกน่า
เหมือนกินที่ร้าน
ว้าย
รักมากเลยนะคือคิดสูตรออกมาปุ๊บเนี่ยคือไม่
ขอชิมเส้น
ค่ะ
ได้คิดเอง
ไม่ได้
อ่า
ก็คือให้อาจารย์ที่
คิดเองครับ มอเกษตรครับคือเราไปเราไป
มอเกษตรเป็นคนคิด
อ๋อ
ปรึกษาที่อาจารย์ที่มอเกษตรครับว่าเราต้องทำมาในลักษณะไหนอะไรอย่างเงี้ยครับพอทำเสร็จนะครับเราก็เอาไปส่งให้สถาบันที่มอเกษตรนะครับตรวจสอบอีกทีนึงว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
มีส่วนผสมอะไรจะเป็นอันตรายไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเราต้องทำอย่างนั้นเลยครับเพราะว่าเรา
ค่ะ ดีเลย
ใช่
ค่อนข้างจะคำนึงถึงผู้บริโภค
เป็นไงแม่
ไว้ก่อนครับผมครับ
ร้อน
เป็นยังไงบ้างคะผู้ชิม
ร้อน
แม่
นอกจากความร้อนแล้วเห็นบอกว่าเหมือนกินที่ร้านเลยใช่ป่ะ
เส้นอ่ะเส้นเส้นเป็นไงเส้น
คุณเส้น
แม่ทำไมไม่พูดกับหนูตอนนี้
เดี๋ยว
แม่แม่ต้องพูดกับหนูก่อน
อื้อหือ เส้นเส้นอร่อยมาก
แม่บอกร้อน
ฉันอร่อยมากอ่ะถ้างั้นเธอโปรโปรย้ำโปรอีกทีนึงมิ้น
เส้นนุ่มมาก
ย้ำ ย้ำคุณผู้ชมก่อนนะ คือจะบอกว่า
นุ่มหนึบมาก
คือเส้นน่ะเส้นคือ
อืม
เส้นเด้งสู้ลิ้นมาก
เส้นเล็กก็คือขายขายขายดีสุดๆเลย
ใครดีที่สุด
ค่ะ
ใช่เพราะว่าเส้นน่ะมันจะเหนียวมันจะนุ่มแล้วมันจะละลายในปากเรา
คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ
อืม
ดิฉันแชมป์ MasterChef Celebrity นะคะ
นี
นี่
อันนี้อร่อยมาก
่
เล
คุณต้อง
นี
ิศ
ลอง
่ปกติแล้วถ้าเจอคุณนิกนะคะ หรือว่าซื้อทั่วไปเนี่ยจะเราจะขายอยู่ที่ซองละสามสิบห้าบาท แต่วันนี้คุณนิกมาก็เลยบอกว่าหลายๆคนเนี่ยที่เป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้วเนี่ยถ้าเจอหน้าคุณนิกปุ๊บเขาจะตุนโปรละ
ค่ะ
ครับ
นะคะหรือตัวแทนจำหน่ายหลายคนก็จะจะจะตุนละ
อืม
ค่ะ
วันนี้คุณนิกก็เลยบอกเอาอย่างนี้ ถ้าคุณนิกมาเนี่ยก็เลยลดให้ปกติสิบซองก็สามร้อยห้าสิบเนาะ
ครับ ใช่ครับ
วันนี้ให้สิบซองสามร้อยสามสิบสามบาทนะคะ
โอเลขสวย
เนาะแล้วก็คุณนิกบอกส่งฟรีด้วย
ส่งฟรี
ส่ง
ส่ง
ครับผมครับ
ฟรีอีก
ฟรีด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ใครสนใจสามารถเข้าไปใน
ส่งฟรีครับ
Facebook ก็ได้นะคะ หรือว่าโทรเข้ามาก็ได้ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ แปด นะคะ ถึง เก้า ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด นะคะเอ่อ ศูนย์ เก้า สี่เก้าถึง
สี่แปด
เก้า นะคะเอ่อ
สี่แปดถึง
สี่แปด
สี่แปด
เก้า
ถึง เก้า หรือ
ครับ
ค่ะ
แอดไลน์ก็ได้
สแกน คิว
ใช่ครับ
นะ
อาร์โค้ดอ่ะง่ายนะ
add ไลน์มี add ด้วยนะครับเรือรถอินเตอร์ฟู้ดครับผมครับ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
ใช่
เห็น
หรือว่า
ใช่
ครับแล้วก็
บอกว่ามี product อีกหนึ่งตัวที่บอกว่าปังมาก
ใช่ครับ
อืม
เห็นบอกวางขายตอนนี้ไปถึงต่างประเทศแล้ว แล้วตอนนี้เมืองไทยไม่มีขายแล้วด้วย
ใช่ครับคือตอนนี้คือก๋วยก๋วยจั๊บยวนครับ
อ่า
ค่ะ
ขาดตลาดแล้วครับ
อ่
หรอแล้วจะมาอีก
ใช่ครับ
า
ทีเมื่อไหร่ล่ะ
อ่าพฤษภาเลยครับผม
พฤษภานะคุณผู้ชมเอางี้วันนี้เอาก๋วยเตี๋ยวเรือไปกิน
ใช่
โอ้โหอร่อยมาก
ก่อนสาม
ครับ
ห่อสามร้อยสามสิบสามบาทคุ้มมากๆและที่สำคัญนะรสชาติหลายคนการันตีว่าเลิศดี
อร่อยมาก
ใช่ย้ำเบอร์นะคะ
ใช่ครับ
โคตรอร่อย
ศูนย์สอง นะคะ สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ แปด ถึง เก้า นะคะ หรือ add ไลน์ก็ได้นะคะเนาะ
หรือสั่งผ่านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะครับ
เส้นดีมาก
ใช่ใช่แล้ว
ครับผม
อืม
ก็ตอนนี้เห็นบอกว่าคุณนิกทำไอ้นี่ขึ้นมาใช่ไหมที่จะเป็นตัวแทนจาก
ใช่ครับตอนนี้ครับมีแฟรนไชส์ลูกชิ้นเลอรสนะครับตอนนี้ครับผมครับ
อ๋อ
อันนี้เหรอเจ้าตัวนี้เหรอ
ตอนนี้สามารถ
เจ้าตัวนี้เหรอ
อ่าอ่าตัวนี้ อ่ายังไม่ใช่ของเราครับ
ยังอันนี้ยังใช่ไหม
ไม่ใช่
ผมครับใช่
เขา
อ่า
ครับ
จะมีลูก
แต่จะทำเร็วๆนี้
ใช่
ชิ้นส่วนตัวอีก
คือตอนนี้ไม่พอขายต้องบอกงี้ก่อนดีกว่าครับ
ว้าว
ล่าล่าสุด
ค่ะ
จริงฮะ
ทำก๋วยจั๊บออกมาทำไม่กี่ซองกี่ซองนะคะ
ครับ ห้าแสนซองครับตอนนี้มันหมดหมด
หมดแล้วเรียบร้อย
อ่า
โอ้โหหมด
อุ้ยตาย
เพราะฉะนั้น
เลยครับ
แล้วหมด
ต้องรีบ
ใช่
แล้ว
นะคุณ
ครับ
เอ
ผู้ชมวันนี้โปรดีมากๆเลยนะคะสแกน
อ
คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนะคะเป็กเชียร์คุณผู้ชมกินแล้วคุณจะกรี๊ดเลยเพราะว่าอร่อยมากจริงๆแล้วเราทำเองได้ง่ายๆที่บ้านวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะคะ
ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณ
ๆเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
เวลาแห่งความสุขมักจะผ่านไปเร็วเสมอนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้คุณผู้ชมค่ะกับคุยแซ่บโชว์วันนี้พวกเราลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไม่ให้เอากลับนะอันเนี้ย
สวัสดีครับ
ดูรายการคุยแซบโชว์เสร็จแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ